สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่ศรีราชาค่ะ จะพามาทานเกี๊ยวปลาเสวยเจ้าดัง เจ้าดั้งเดิมแห่งเมืองศรีราชา ด้านหน้าก็จะเป็นตือฮวนศรีราชาเจ้าดั้งเดิมเจ้าเก่า ถัดไปก็จะเป็นเกี๊ยวปลาเสวยที่เราจะมาทานกันวันนี้ เข้ามาด้านในกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะสั่งเป็นเกี๊ยวปลาเย็นตาโฟ เกี๊ยวปลาของเขาก็จะเป็นพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเขา จะเป็นสูตรดั้งเดิมค่ะ ร้านนี้เขาจะเป็นเจ้าดั้งเดิมเจ้าเก่าของศรีราชานะคะ จะได้หมึกแดงด้วย รสชาติก็น้ำเย็นตาโฟเขาจะหวานๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าตัวเกี๊ยวปลาอร่อยค่ะ อร่อยสดหนึบค่ะ เกี๊ยวปลาของเขาก็จะทำสดวันต่อวัน สั่งเป็นเกี๊ยวปลาน้ำใส หรือเกี๊ยวปลาแห้ง หรือเกี๊ยวปลาต้มยำก็ได้นะคะ ใครผ่านมาศรีราชาก็แวะทานกันได้นะคะ ปักหมุดมาเลยค่ะ ร้านเขาเปิดมาแล้วกว่า 40 ปี แนะนำเลยอร่อย